คุณเคยจินตนาการไหมว่าการเผชิญหน้ากับงูยักษ์ในป่าดิบชื้นจะกลายเป็นฝันร้ายที่แทบเอาชีวิตไม่รอด คลิปวิดีโอสุดช็อกนี้จากแม่น้ำบนเกาะบอร์เนียวจะทำให้คุณขนลุกและอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลองนึกภาพดูสิครับเหตุการณ์สุดระทึกที่ไกด์ทัวร์ชื่อเฮรู ฮิรุ ผู้มากประสบการณ์กำลังนำทีมท่องเที่ยวล่องเรือไปตามแม่น้ำอันลึกลับ ในอินโดนีเซียทันใดนั้น พวกเขาก็เจองูหลามยักษ์ย้ายยาวกว่า หก เมตรกำลังเกยตื้นใกล้ๆริมฝั่งมันดูน่าตื่นเต้นสำหรับนักผจญภัยอย่างเฮรูที่ตัดสินใจโน้มตัวจากขอบเรือเอื้อมมือลงไปในน้ำขุ่นมัวเพื่อจับมันใกล้ๆหัวแต่ที่นี่คือจุดพลิกผันที่น่ากลัวที่สุด งูหลามตัวนี้ไม่ยอมอยู่นิ่งมันพุ่งทะยานลากเฮรูร่วงหล่นลงน้ำทันทีแล้ว จมหายไปในความมืดมิดใต้ผิวน้ำ จากคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้อย่างละเอียด ดูได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เซนุก ดอท คอม สแลช วิดีโอ สแลช เราจะเห็นเฮรูโผล่หัวขึ้นมาพร้อมสีหน้าตื่นตระหนกสุดขีดเขาพยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิต ขณะที่งูหลาม เริ่มใช้ลำตัวอันทรงพลังพันรัด รอบเอว และแขนของเขาก่อนจะเลื้อยขึ้นมาพันรอบคออย่างรวดเร็ว นี่คือกลยุทธ์การล่าของมันที่ทำให้เหยื่อขาดอากาศหายใจได้ในพริบตาสำหรับมือใหม่ ที่ไม่คุ้นเคยการรัดของงูหลาม ไม่ใช่การกัด หรือมีพิษแต่เป็นการบีบรัดจนอวัยวะภายในของเหยื่อหยุดทำงาน ซึ่งน่ากลัวยิ่งกว่าเพราะมันเงียบและรวดเร็ว แต่โชคดีที่ลูกเรือไม่รอช้า พวกเขากระโดดลงน้ำช่วยเหลือทันที ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก โดยผู้ชายสองคนช่วยกันคนหนึ่งจับหัวงูไว้แน่นอีกคนดึงหางเพื่อแกะลำตัวที่พันรัดเฮรูออกมามันเป็นฉากช่วยชีวิตที่ทุลักทุเลและเต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่ในที่สุด พวกเขาก็ช่วยเฮรูขึ้นเรือได้อย่างปลอดภัยสิ่งที่น่าทึ่งคือเฮรูไม่ได้รับบาดเจ็บเลยสักนิด หลังจากนั้นทีมงานยังลากงูหลามตัวนี้ขึ้นเรือถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว ปล่อยมันกลับสู่ธรรมชาติอย่างนุ่มนวล โมฮัมหมัดอลิสาชายผู้ถ่ายคลิปวิดีโอสุดเข้มข้นนี้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เซนุก ดอท คอม สแลช วิดีโอ สแลช เล่าว่านี่คืองูหลามที่ใหญ่และแข็งแรงที่สุดที่เราเคยเจอ เขาย้ำถึงหลักการของทีมที่เคารพชีวิตทุกชนิด เราปล่อยมันไปหลังจากนั้น เพื่อไม่ให้ทำร้ายสัตว์ และการถ่ายภาพนี้มีไว้เพื่อจุดประสงค์ทางการศึกษาเท่านั้น เช่น ช่วยนักวิทยาศาสตร์ศึกษาพฤติกรรมของงูในป่า แต่ที่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม การเข้าใกล้สัตว์ป่าอย่างงูหลามแบบนี้จำเป็นจริงหรือ มันอาจเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นแต่ก็เสี่ยงต่อทั้งมนุษย์และสัตว์ และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าถกเถียง เพียงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้มีข่าวเศร้าที่คล้ายคลึงกันในสุลาเวสีตะวันออกเฉียงใต้อินโดนีเซีย ชายชราวัย หกสิบเอ็ด ปีชื่อนายลาโนติกลายเป็นเหยื่อของงูหลามยาว แปดจุดห้า เมตร เขาถูกโจมตีขณะดูแลปศุสัตว์ในทุ่งนางูรัดเขาเสียชีวิตและกลืนกินทั้งตัวจนชาวบ้านพบงูที่มีท้องบวมเป่งผิดปกติ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เซนุก ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช กรณีนี้ชวนให้คิด มนุษย์บุกรุกเขตแดนของสัตว์ป่ามากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเราควรเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างไรให้ปลอดภัย มาพูดถึงข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับงูหลามกันหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องนี้งูหลามเป็นงูที่ไม่มีพิษแต่เป็นนักล่าชั้นยอดแบบ constrictor หรือผู้รัดเหยื่อพวกมันซุ่มรอโจมตีแล้วใช้กล้ามเนื้อลำตัวที่แข็งแกร่งบีบรัดจนเหยื่อไม่สามารถหายใจได้เช่นเดียวกับในคลิปนี้ที่เกือบจะเกิดขึ้นกับเฮรูงูหลามอาศัยอยู่ในที่ชื้นแฉะอย่างหนองน้ำป่าทึบหรือริมแม่น้ำแต่บางครั้งก็เลื้อยเข้ามาในชุมชนมนุษย์เพื่อหาอาหารทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะบนเกาะบอร์เนียวที่เป็นบ้านของสายพันธุ์หลากหลายเช่นงูหลามบอร์เนียวหางสั้นหรืองูหลามลายตาข่ายซึ่งมีขนาดตัวใหญ่และดุร้าย คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ล่ะการเข้าใกล้สัตว์ป่าเพื่อถ่ายรูปหรือศึกษานั้นน่าตื่นเต้นแต่คุ้มค่ากับความเสี่ยงไหม หรือว่าควรมีกฎเข้มงวดกว่านี้เพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมแบบกรณีลาโนติแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับผมรอฟังฟังความคิดเห็นที่แตกต่างอยู่นะอาจจะช่วยให้เราปรับพฤติกรรมกับธรรมชาติได้ดีขึ้น